วันนี้มาว่าไงครับหมออ้อย
วันนี้ก็จะมารีวิวรอกนะครับผม
เอ้า มารีวิวทำไมครับ
หลายๆคนสงสัยว่าผมใช้รอกอะไรนะครับ
แล้วหมออ้อยใช้รอกอะไรอยู่
ผมก็ใช้เป็นนิมาโชซีดีครับ
ฮะรอกอะไรนะ
นิมาโช ซีดี
ระบบอะไรอะครับ
ระบบซีดีครับ
แล้วมันเป็นยังไงอะ
ดูนะครับ เหยื่อตกน้ำไปแล้วไม่ฟูครับ
รุ่นอะไรนะครับ
นิมาโชซีดีครับผม เป็นไงเอาการนะ โซ่
ไหนลองโชว์อีกทีได้ไหม
เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีหนึ่ง
ของผมนี่ใช้ DC คุมฟูหมออ้อยใช้อะไรคุมฟู
ก็ใช้ CD คุมนะครับผม
ผมขอดูอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวดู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  เหยื่อตกน้ำไปแล้วครับไม่ฟู